เงียบออก
สบายดีป้าลุง สบายดีคุณตาคุณยาย สบายดีพ่อตู้แม่ตู้ สบายดีคลิปสอง แม่บอกเอายับออก ให้น้องฝึก เอายับเข้าไปอีก ใส่กับอยู่ข้างกู กูแล้วกู
ยับไปอีกบ่ นี่บ่
พูนไปอยู่ นี่หาก็อยู่ เบิ่ง ตึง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  ตึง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 
นั่นบักหำ บักหำไห้ เบิ่งเด้อ หมวกแม่ หมวกสวยบ่ หมวกใหญ่ ป้าเมียมาเลย
หนึ่ง สอง สาม
มาเลย
หนึ่ง สอง สาม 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 จะสิไห้เฮ็ดหยังเด้ เจ็บบ่ บ่เจ็บดอก
จับอีกดูแม่
อดเอา อดเอา บ่เจ็บ
จับอีกดู
เอายับออก น้องสิตำ
นี่บ่
ตบมือลิงมือลาย ไปขายน้ำอ้อย น้ำอ้อยย้อยเต็มตีนเต็มมือ ทูหัว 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 ว้า ว้า อ่า อ่า อ่า
ดูนะตลกบ่แม่ นี่บ่น่ารักบ่
แม่บุญขี้ไห้
แม่บุญขี้ไห้ขี้เหม็นบ่
เออ ขี้ไห้ขี้เหม็น บุญขี้ไห้ขี้เหม็น
จับอีกดูแม่บุญ
เจ ลิง แม่ ลิง แม่ แม่ แม่
แม่คะ แม่ แม่คัน อยู่นะเบ้าแม่คัน
แม่
แม่คัน แม่คัน
ลิง
หยัง
แม่
หยัง
ลิง
หยัง
แม่
หยัง
ลิง
อันนี้เรียกหยังนี่นะ
แม่ ลิง ลิง แม่ ลิง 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 แม่
อันนี้หยังนี่ ตัวนี้นะ เบิ่งคนหยังเสือหยัง
เจ้าหญิง
เออ เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
ตัวนี้ เจ้าหญิงเปล่า นี่เจ้าหญิงตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เจ้าหญิง ตัวนี้เสือ อันนี้หยังนี่นะ เบิ่ง
เจ้าหญิง
แน่ บ่แม่น ในร่มนี่ หยังนี่นะ
ชุด
ນີ້
ຂອງຂວັນ.
ດາວ ນີ້ເດ້.
ເຈົ້າຍິງ.
ບໍ່ແມ່ນ ໂຕນີ້ເດ້.
ແມ່ມົດ.
ໃສ?
ແມ່ມົດ.
ໂຕນີ້ຕ່າງຫາກດາວ.
ແມ່ມົດ.
ດາວແມ່ ແມ່ ດາວເດ້ນີ້ ນີ້ນະ. ແມ່ບໍ່ຮູ້ບໍ່? ນາງ ກັບດາວນີ້.
ອ່ະ ລຸກອ່ະ.
ລຸກ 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 ລຸກ.
ກອງດາກ.
ຕິງ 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 ຕິງ. ແມ່ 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 ຍື່ນໃຫ້ແມ່ດຽວດູດາກ.
ກອງດາກ.
ແມ່ ຢາກກິນດາວເລີຍ ຍຳ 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 ຍຳ. ແມ່ ໃຜໄຫ້ນາເສືອຊິມາກິນຕັບ ໃຜໄຫ້ນາເສືອຊິມາກິນຕັບ ໃຜໄຫ້ນາເສືອຊິມາກິນຕັບ.
ສະມາບີແທ້.
ເສືອຊິມາກິນຕັບ ໃຜໄຫ້ນາ ເສືອຊິມາກິນຕັບ.
ໂອ້ຍ ແພງ ແພງ ໃຜຊິໄດ້ວ່າໃຫ້ ໃຜຊິໄດ້ໃຫ້ລູກຂ້ອຍ. ຂໍໂທດ ເຈັບບໍ່?
ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ.
ຂໍໂທດ ເຈັບບໍ່?
ເຈັບບໍ່?
ແມ່ກໍຢາກໃຫ້ເຈົ້າຍ່າງໄດ້ເຮີ້ຍ ນັ່ງໄດ້ເຮີ້ຍ. ໄອ້ລິງຄືບໍ່ມັດຜົມເລີຍ ອັນນີ້ ດຽວຜົມມັດສອງຂ້າງ.
ນະ ຢາກໃຫ້ມີໝູນັ່ງກາບນີ້ນຳເນາະ.
ອາ ກາບ ຈຶບ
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 ຈຶບ.
ລືມຂອງນີ້ ມີຄົນມາສົ່ງ ມີຄົນ ມີຂອງມາສົ່ງຂອງໃຫ້ເຮົາ เราไปเอาของกันนะ อยู่ท่าตรงนี้นะ ของมาเยอะจังเลย ของมาแล้ว นี่ด้วย ของมาแล้ว ของมาแล้ว
ອ່ະ ນັ່ງດີໆ ນັ່ງດີໆ.
นี่อะไรน่ะ อาหารแบทแมนนี่ เห็นเปล่า เหรียญแบทแมน มันมีหลายนะ เราซื้อไปเยอะเลย ตรงนี้ด้วย ดินสอ มาแล้ว มาแล้ว
ນັ່ງດີໆ
มีหลายม เลย
ຄຶ່ງ เจ้าก็ครึ่งตัวเอง
มีหลายมากเลย
แม่
นี่เล่นปักดิบไหม
นั่ง นั่ง
นี่ไงปักอิบเล่นเร็ว
เบิ่ง เบิ่ง นั่งดีๆ
เล่นเร็ว เล่นปักอิบนะ
เอา เอา
เล่นให้สนุกแล้วกันนะ เราเชียวไปเอาของต่อ
นั่งนี่ อันนี้ นั่งนี่
เราลืมดินสอได้ไง โทษที เราต้องเอานี้ไปเนี่ยแล้ว เอาไปค่ะ
พี้ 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 เดี๋ยว พี้ พี้ อะดิงไนไน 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 อะดิงไนไน
นี่ไง เราซื้อของมาเบิดเลย หาร้อยปีนะ มันแพงมากเลย อย่าเห็นของเรานะ มันแพงนะ แล้วสิเอาเงินหาเงินซะก่อน เล่นสนุกนะ
ຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍນະ ແລ້ວເອົາຕັ່ງມາ ເອົາຕັ່ງມາໃຫ້ນ້ອງຫຼິ້ນນຳນີ້.
ຕັ້ງຫຍັງ?
ນີ້ນະ ມາໃຫ້ນ້ອງອີງ. ເອີ ເອີຍ ອັນນີ້
ดีมากเลยทุกคน เล่นให้สนุกแล้วกัน เอามาเมียตรงนี้นะ เล่นนะ มาต้องอ่านหนังสือเด็ดขาดนะ อันนี้ของครู ของครูเก็บไง อยู่ตรงนี้นะ ระบายสีหรือเปล่า เล่น
ເອົາໃຫ້ນ້ອງ ໃຫ້ມັນຊາວເອົາ.
นี่ ดินสอ นี่เอาตังค์ ตังค์ครูชนะจังนะ ครูสิเขียนเลขแล้วกัน ตึ๊บ ตึ๊ อันนี้เลขอะไร แม่ถามดูเลขหยังล่ะ
โอ้ย เจ็บเลยนะ เอาผ้าแพรมาดูลายมาห้องให้น้อง
ยังแม่
ผ้าแพร
ขอแพ้บ่
แพรมาห้องนี่
ขอแพ้มาห้องบ่ อันแรกๆหยังเบิดนี่ ตอบดู
บอกผ้าแพรมาห้องให้น้อง
แม่มาห้องบ่ ไปหาพ่อแพ้เอาพ่อแพ้ไงบ่มันต้องห้องได้
แพรสีชมพูนี่
พ่อแพ้เรียกผู้ใหญ่บ่นี่บ่แม่
บ่แพร
ไอ้ที่เขาพูดแบบมันมีขาวๆ ดูได้
พูอยู่ชิงสะพู
ให้เรา นี่กันบ้าง นี่มาแล้วมาแล้ว
เอาลงก่อน
ให้ทำไมเราให้ไอ้ร้องไง
เอาลงสะก่อน
เอาลงสะก่อนจะเอาขึ้นเหรอ เอาลงสะก่อนก็เอาขึ้นเลยเหรอ นี่เล่นปักอิบเปล่า เล่นเลยเล่นของเราก็ได้นะปักอิบนะ
มันคือหยัง
ปักอิบ
มันคือหยังบอกอีก ได้คือหู
มันคือหูเป้แหละนี่นะนี่ นี่เห็นหน้าซามาแล้วเขาก็เห็นแบบนี้ ได้แม่ เขาเห็นหน้าซามาได้ลิกาหูลิงอยากให้แม่ซื้อมาให้เลย สองได้แม่ อีแม่กับบ่ฮู้บ่ อีแม่เห็นน่ะอีแม่อยากซื้อมาให้น้อง
อย่าบังกล้อง
อีแม่เห็นอีแม่อยากซื้อมาให้น้องบ่ แม่ซื้อมาสองอันเด้ออีแม่สิไปซื้อนะ
ไม่ใช่เขาแถมมา แถมมากับแนวโดดเนาะ
นี่เอาเหรียญของเราไปซื้อขนมให้หน่อย ซื้อขนมกับแม่ขันนะ
ไม่
ปึ๊บ เขียนมาแม่เลขไง คือชี้เป็นเก้า เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ แม่ แม่จ๋านี่อะไรนะ หนูเชื่อเอง ประกอบเหล็ก แล้วก็ประกอบให้มันเป็นแบบนั้นไง ต้องประกอบมันเป็นสีฟ้า สีฟ้างามงามสีฟ้าสวยๆเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม แล้วแหละก็เลขสี่
โอ้ยเฮ้ยมีแต่ไห้เว้ย
และแหละก็เลขแปด เลขเก้าเลข10เลขห้าเลขหก
ก้มเฮียงมัน
เก้าทั้ง
ว่าไห้แล้วเครียดแล้วก้ม
เฮ้ย เราต้องเขียนเลขแบบนี้ไง
ก้มเฮียง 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 ก้มเฮียงก้มเฮียงก้มเฮียง
ข้อขังของเราเบิดแล้วทำของของเราเบิดแล้ว ซื้อของของเราใหม่นะ
อาจิ้มนี่ นิ้วซี่นิ้วซี่หนึ่ง สอง สาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด แปด เก้า
แม่ สีมันเป็นสีฟ้า
10 11 12 13 14 15 16 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เอาครั้งนี้สะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อย่าให้ของเราทำนะ
หก เจ็ด แปด เก้า 10เก่ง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 
เก่งมากเลย เอาเงินเหรียญไปซื้อขนมกินนะ นี่ไง ฮีโร่ของเรา นี่ไง เอาเงินเหรียญไปซื้อขนมกินนะ ดีมากเลย ปึ๊บ
เอื้อยก็ได้เอื้อยยังน้อยเอาน้องบ่ได้ เอาของเล่นออกมาเล่นกันเอาแต่หมู่มาเล่นยังใหญ่อยู่มีเก็บ ของเล่นเนาะ อีกของเฮียอีก เอ้ย ลิงนี่บ่ใหญ่จักเทื่อ
เอ้า นางก็อยากเล่นนำ ลิงเอาของเล่นไปเมี้ยนห้อง
อ่ะ นั่ง นั่ง นั่งงามๆ ไว้ นั่งงามๆ
นั่งงามๆ คือลิงนี่
นั่งงามๆ
นั่งขมักเด้อ งามๆ เด้อ กอง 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 เลิกเรียนแล้ว
เอา
กัง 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 เลิกเรียนเลยเด้อ มีบุญกินนมได้แล้ว พักผ่อนแน่
เอานมมาแกะให้น้องไป แต่ว่าน้องอยากนม
น้องแม่ ลิงว่าจริงบอก
เออ อันนี้แกะใส่ อย่าบีบลงหมดเด้อ มันสิหล่น มันตามน้อง
นมในใจดุนมีหลายแม่ นมในดุนนี่นะ
เออ เอามา
แล้ว
ลิงมานี่ดิ
ฮะ
หาอุ้ย
โอ้ย ย่อวื่นดีกว่า
มันก็ย่อได้เนาะแม่
คนมาแล้วมันนั่งตกลงไข่ คนประตูมันเนี่ยสบายอยู่
เอามา
คนบ่เบิ่งก็นั่งพวกเลยเนาะแม่
เอามานม
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ นี่ เอาตีกล่องก็เด้อ กัง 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 นี่ เฮียนเก่งนี่เหรอ ขอบคุณ
จะเฮ็ดนั่นน่ะ มันนั่น
นี่ กัง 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 เลิกบ่พร้อมจะได้แม่ นี่ อะไรเลขยังนักเรียนนะ เร็วๆ นี่ครูสิมาเบิ่ง เฮียนไม่เก่ง เฮียนเก่งเหรอ เอาไปซะ นี่เล่นไปซะ เล่นให้มันหมดซะ มันต้องได้ไง ครูสินับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20
พานอนกินนม
21
บ่มียอมจับ จับเอาเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม สาม ส 2 4 3 4 5 6 7 8 9 30 นะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
เรียกเบิ่งแต่เอื้อยนะ ยันเอื้อยหนีปลาบ่
อีกสินับหนึ่งสองสามหนึ่งสิหนีปลาเด้อ ค่อยบ่เฮ็ดปับอิดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 22 23 24 25 26 27 28.